เชิญคุณเชิญรางวัลครับ คุณพีต้า และรางวัลครับ Outstanding Female Performance of the Year สาขานักแสดงหญิงผลงานยอดเยี่ยมแห่งปี ขอแสดงความยินดีกับคุณ คุณอัษฎาพรสิริวัฒนกุลครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเธอด้วยนะฮะ นี่คือรางวัลนักแสดงหญิงผลงานยอดเยี่ยมนิยมแห่งปีครับ เป็นผลงานที่ได้รับความนิยมและกระแสนิยมแห่งปีนะฮะ
สวัสดีค่ะ ต้องขอโทษจริงๆแล้วว่าไม่ค่อยสบายแล้วก็เสียงค่อนข้างแหบมากอยากจะบอกว่าขอบคุณทาง The Viral Hits มากนะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้ แล้วก็เป็นรางวัลอันทรงเกียรติแล้วก็เป็นรางวัลที่จะต่อยอดและพัฒนาการแสดงของกรีนไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ